สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสบายดีเด้อจ้า ชอยจุ ชอยจุมื้อนี้จ้าพี่น้องจ๋า ขอดิบๆ แหน่เด้อมื้อนึง <laughs> ไผบ่กินกะผ่านเด้อพี่น้อง ไอ้ดำๆ นี่ผ้าขี้ริ้วมันเด้อจ้า ไผบ่กินกะขอผ่านเด้อ ชอยจุ ชอยจุ ว่าจะถ่ายกินให้ดูก็ โอ๊ย ไม่เอาละ เดี๋ยวพี่น้องย้าน เดี๋ยวพี่น้องย้านว่าข้อยเป็นกระสือลงแล้ว ฝาละไงอยากกินจ้ะพี่น้อง ฝาละไงอยากกินก็เลยจัดให้หน่อย มาเด้อจ้า ทั้งใกล้ทั้งไกล ของแซ่บ ไผบ่กินดิบกะผ่านเด้อจ้าพี่น้องจ้า ย่างสวนๆ กันอยู่ตอนเนี้ย <laughs> อีกคนห่วงคลิป อีกคนห่วงกิน เอาเข้าไปพี่น้องเอ้ย มา มา อันนี้ล้างจบเจือแล้วนะพี่น้องเอ้ย ล้างใส่น้ำหมากนาว คั้นใส่น้ำหมากนาวจบเจือ บ่มีสุราก็ได้ เฮ็ดเข้าไป อยากแต่กะย้าน กินเข้าไป ตายแล้วบ่ได้กินเนาะพี่น้อง ย้านหยัง <laughs> มาเด้อ มาเด้อ ไผบ่กินผ่านเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย มา มา แซ่บๆ นำกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย เครียดกลุ้มใจ อยากระบายแหน่นิดนึง เดี๋ยวมันนี่มี ลูกก็ได้ มาเด้อ มาเด้อ ถ่ายให้กินย้านพี่น้องแบบ โอ้ย อีนี่ปอบลงอีกแล้วว่ะ คือกินบ่ย้านแท้ว่า ไปแล้ว ไปแล้ว เว้าหลายยายห่าง เว้านานเหลือเกิน <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยจ้าพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย